สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับเสี่ยวเอ้ออนิเมะภาค5ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้ เพื่อนๆที่มีปัญหาไต เบาหวาน คอเลสเตอรอล ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มเลยครับ ขับของเสียล้างสารพิษ โดยเฉพาะผู้สูงอายุจะแข็งแรง ยิ่งดื่มยิ่งสุขภาพดีกับชาพระจันทร์ยิ้ม สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกันคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ จักรพรรดิอาสูรไพขาวบอกกับถังซานว่า เจ้าสามารถพักอยู่ที่นี่ได้ ซึ่งมันจะปลอดภัยอย่างแน่นอน และข้ายังต้องการต่อสู้กับเจ้าอีกครั้ง มันจะมีประโยชน์ในการปรับปรุงความแข็งแกร่งของเจ้า รวมถึงข้าด้วยก็เช่นกัน ถังซานได้ยินแบบนี้ ดวงตาก็เป็นประกายก่อนจะตอบว่า แน่นอนมันย่อมมีประโยชน์ แต่ข้าต้องเก็บซ่อนความสามารถเอาไว้ให้ดี ไม่ให้จักรพรรดิคนอื่นค้นพบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายเลือดขั้นสูง จักรพรรดิอาสูรไพขาวกล่าวว่า วางใจได้ ข้าเป็นจักรพรรดิมานานหลายปี ถ้าข้าไม่มีพลังในการดูแลที่นี่ ก็ไม่สมควรถูกเรียกว่าจักรพรรดิ เอาล่ะ เจ้าก็ควรพักผ่อนได้แล้ว ไว้พรุ่งนี้พวกเราค่อยมาพูดคุยกัน ถังซานก็พยักหน้าตกลง จักรพรรดิอาสูรไพขาว อยู่อันดับที่ 5 ในบรรดาจักรพรรดิอาสูรทั้งหมด เขาต้องการขอคำแนะนำจากถังซาน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าให้ความสำคัญกับถังซานมากเพียงใด ความจริงก็คือความจริง ถังซานได้แสดงความน่าอัศจรรย์ออกมา ก็ยิ่งทำให้เขาอยากเรียนรู้จากถังซานมากขึ้น เพราะนี่เป็นสิ่งที่จักรพรรดิอาสูรไพขาวไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต สิ่งนี้ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเขามากมาย จนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้น เหมยกงจื่อที่อยู่ข้างก็พูดว่า ถ้าพวกท่านต่อสู้กัน ข้าขอดูด้วยคนได้ไหม เมื่อได้ยินคำพูดของนาง จักรพรรดิอาสูรไพขาวก็หัวเราะทันที แล้วเอ่ยว่า อะไรนะ เจ้ากลัวว่าข้าจะทำร้ายคนรักตัวน้อยของเจ้าอย่างนั้นหรือ เหมยกงจือใบหน้าก็แดงก่ำขึ้นมา แล้วตอบว่าคนรักที่ไหนกัน จักรพรรดิอาสูรไพขาวกอกตาไปมา แล้วเอ่ยว่า ข้าไม่ได้ตาบอดนะ ข้าจะให้เจ้าชมการต่อสู้อย่างแน่นอน และการต่อสู้ครั้งนี้ก็จะมีประโยชน์ต่อการปรับปรุงความแข็งแกร่งของเจ้าเหมือนกัน ข้าอดใจรอวันพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้ว ข้าตั้งหน้าตั้งตารอจริงๆ ถังซานยิ้มและพูดว่า ข้าก็ตั้งตารอคอยเช่นกัน หลังจากนั้นจักรพรรดิอาสูรไพขาวก็จากไป ถังซานดึงเหมยกงจือที่กำลังตื่นเต้นมาอยู่ข้างๆเสี่ยวเหอที่กำลังนั่งทำสมาธิ ในตอนนี้ไม่มีหวังชิง ราชาสุญยุงอีกต่อไป มีเพียงมนุษย์ที่ชื่อเสี่ยวเหอ และถังซานก็ยังมีบางอย่างที่ต้องการบอกกับเขา สติปัญญาของราชาอสูรยุงนั้นดีมากจริงๆ หลังจากที่เขาฟื้นคืนชีพกลับมา ก็สามารถนั่งสมาธิได้อย่างสงบ ตอนนี้ผ่านไป2 ชั่วโมงแล้ว จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ก็มีความเสถียรมากขึ้น เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง สายตาก็เปล่งประกาย ทุกอย่างดูเป็นปกติ แล้วหันหน้าจับจ้องไปที่ถังซานทันที เขาลุกขึ้นยืนพร้อมโค้งคำนับให้ถังซาน และพูดว่าขอบคุณที่ชุบชีวิตข้ากลับมา ให้ชีวิตที่สองกับข้า ถังซานโบกมือขึ้นก่อนจะเอ่ยว่า ไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้า ข้าเพียงไม่ต้องการให้เสี่ยวเหมยเสียใจ ดังนั้นจึงต้องทำให้สำเร็จ ข้าคิดว่าในตอนนี้ท่านคงเข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองแล้ว เสี่ยวเหอยิ้มอย่างขมขื่นแล้วตอบว่า ถูกต้อง ตอนนี้ข้าเป็นมนุษย์แล้วใช่ไหม ถังซานพยักหน้าพร้อมตอบว่า ท่านเป็นมนุษย์แล้วจริงๆ แม้ว่าจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์จะถูกข้าปิดผนึกเอาไว้เป็นอย่างดี แต่ก็มีข้อจำกัดหลายอย่างในการชุบชีวิต หากท่านต้องการฟื้นพลังในอดีตกลับมา จำเป็นต้องมีร่างกายที่เหมาะสม แม้ว่าร่างกายของมนุษย์อาจไม่ดีเท่าร่างกายของอสูรนกยูง แต่ด้วยจำนวนของเผ่าอสูรนกยูงที่มีไม่มาก มันจึงยากมากในการหาศพของคนที่ตายตามธรรมชาติ และยังต้องเป็นร่างกายของคนที่มีอายุไม่มากเกินไป ดังนั้นหลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ร่างกายมนุษย์จึงเหมาะสมสำหรับท่าน สำหรับจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านนั้นแข็งแกร่งเกินไป ข้าจึงแบ่งออกเป็น9ส่วน หลังจากความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น มันจะค่อยๆถูกเปิดออก จึงไม่น่าจะใช่ปัญหาต่อการฝึกฝนในอนาคต ด้วยความสามารถของท่านคงอีกไม่นานย่อมสามารถปลดผนึกจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ได้ เสี่ยวเหอก็กล่าวด้วยรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวว่า จากนี้ไปข้าจะเป็นมนุษย์และจะอยู่ข้างมนุษย์ไปตลอด และข้าไม่ใช่เผ่าอาสูรยุงอีกต่อไป ข้าเป็นเพียงอดีตราชาอสูรยุง การที่ข้ามีสายเลือดมนุษย์ เจ้าหญิงย่อมไม่รังเกียจข้าอย่างแน่นอน ด้วยวิธีนี้ยังจะทำให้เผ่าอาสูรยุงกับมนุษย์มีความใกล้ชิดกันมากขึ้น และยังจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่างๆอีกมากมายตามมา เรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัว หลังจากนั่งสมาธิไม่นาน ราชาอสูรยุงก็เข้าใจถึงสถานการณ์ของตัวเอง ถังซานที่ได้ยินแบบนี้ก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ เพียงแค่พยักหน้า มีรอยยิ้มบนใบหน้าของเสี่ยวเหอ แล้วพูดว่ามันย่อมคุ้มค่าที่ข้าได้กลับมา เจ้ารู้ไหม นี่เป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นที่สุดของข้า ข้ารู้สึกผ่อนคลายเป็นอย่างมาก ตั้งแต่เจ้าหญิงเลือกข้าเป็นสามี ข้าก็ไม่เคยรู้สึกผ่อนคลายเหมือนกับในวันนี้ ในที่สุดข้าก็ได้พักผ่อนสักที ไม่ต้องแบกรับความรับผิดชอบของเผ่าอสูรยุง ไม่ต้องทนต่อแรงกดดันต่างๆ ข้าคิดว่าการเป็นมนุษย์มันก็ดี หลังจากข้าฟื้นกลับมาก็จะมาให้ความสำคัญกับการฝึกฝนตามแนวทางของเผ่าอสูรนกยูงขอบคุณที่ชุบชีวิตข้ากลับมา หลังจากพูดจบก็หันไปมองเหมยกงจือถอนหายใจแล้วกล่าวว่าเสี่ยวเมยเจ้ารู้ความจริงแล้วใช่ไหม เหมยกงจือมองมาที่เขาด้วยสายตาที่ซับซ้อนแล้วพยักหน้า เสี่ยวเหอถอนหายใจเบาๆและกล่าวว่าข้าไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าจะปฏิบัติต่อข้าเหมือนกับพ่อที่แท้จริงข้าใช้ประโยชน์จากแม่ของเจ้ารวมถึงเจ้าแต่ก็ไม่เคยคิดทำร้ายพวกเจ้าสองคนเวลาผ่านมานานมากแล้วจนข้าลืมไปเลยว่าเจ้าไม่ใช่ลูกสาวที่แท้จริงของข้า บางครั้งข้าก็แอบคิดว่าหากเจ้าเป็นลูกสาวของข้ามันก็คงจะดีไม่น้อยทำไมข้าถึงไม่มีลูกที่มีพรสวรรค์ดีเหมือนกับเจ้า ตอนนี้ข้าได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งในอนาคตขอให้ข้าได้ทำอะไรเพื่อเจ้าบ้างเจ้าไม่ต้องปฏิบัติต่อข้าเหมือนกับท่านพ่อข้าไม่ใช่ราชาสุญญงอีกต่อไป เหมยกงจือก็พูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่าท่านพ่อเป็นท่านที่เลี้ยงดูข้ามาตั้งแต่เด็กสอนให้ข้าเติบโตเป็นผู้ใหญ่จนทำให้ข้ามีวันนี้หากไม่มีท่านข้าคงไม่มีชีวิตอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ที่ผ่านมาในอดีตไม่สำคัญภายในใจของข้าท่านยังคงเป็นท่านพ่อของข้าเสมอการกระทำที่ผ่านมาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าท่านมีคุณสมบัติในการเป็นพ่อที่ดีและที่สำคัญท่านก็ไม่เคยเอาเปรียบท่านแม่ของข้ารวมถึงข้าด้วยก็เช่นกัน เสี่ยวเหอจ้องมองไปที่เหมยกวนจือแม้ว่าเขาจะฉลาดมากแต่ก็คิดไม่ถึงเลยว่านางจะมีทัศนคติแบบนี้ต่อเขา เหมยกงจือพูดต่อไปว่าในเผ่าอาสูรยุงท่านเป็นคนเดียวที่ใจดีกับข้ามาตั้งแต่เด็กเมื่อไรก็ตามที่พวกเขารังแกข้าท่านก็จะคอยปกป้องและลงโทษพวกเขาเสมอในตอนนั้นข้ารู้สึกได้ถึงความอบอุ่นแม้ว่าท่านกับท่านแม่จะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีต่อกันแต่ข้าก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนแต่ไม่ว่าจะเป็นท่านแม่หรือว่าท่านต่างใจดีกับข้าเป็นอย่างมากความมีเมตตาที่ท่านมีให้กับข้ามันจะอยู่ภายในใจของข้าไปตลอดและจะไม่เปลี่ยนไปเพียงเพราะมีสายเลือดที่แตกต่างกัน เมื่อได้ยินแบบนี้เสี่ยวเหอก็ตัวสั่นเล็กน้อยยกมือขึ้นมาราวกับว่าต้องการที่จะลูบไปที่ศีรษะของเหมยกงจือแต่ก็รับรู้ได้ถึงการจ้องมองอย่างระมัดระวังของถังซานท้ายที่สุดจึงวางมือลงแล้วพูดว่าเด็กดีเจ้าเป็นเด็กดีข้าไม่คู่ควรที่จะเป็นพ่อของเจ้า อันที่จริงตอนที่เจ้ายังเป็นเด็กข้าก็รู้มาตลอดว่าเจ้าคอยช่วยเหลือมนุษย์ที่อ่อนแอเหล่านั้นอย่างเงียบๆครั้งหนึ่งลูกๆในตระกูลของข้ารังแกและดูถูกความเป็นมนุษย์ของเจ้าตอนนี้ข้าถึงได้เข้าใจถึงความรู้สึกในตอนนั้น ดวงตาของเหมยกงจือก็แดงก่ำ ถังซานจึงยื่นมือไปกุมมือของนางเบาๆ แล้วพูดกับราชาสุนยงว่า ร่างกายของท่านในตอนนี้ได้มาจากมนุษย์ที่ชื่อว่าเสี่ยวเหอ หากท่านตั้งใจจะแยกตัวตนออกมาจากในอดีต ข้าอยากแนะนำให้ท่านใช้ชื่อว่าเสี่ยวเหอไปตลอด นอกจากพวกเราท่านควรบอกเรื่องนี้กับเจ้าหญิงถึงการฟื้นคืนชีพกลับมา ราชาสุนยุงพยักหน้าเล็กน้อย แล้วถามว่าข้าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงที่ข้าไม่อยู่ แล้วข้าตายไปนานแค่ไหน ถังซานเอ่ยว่า หลังจากที่ท่านเสียชีวิตลงไป เหมยกงจือก็รับสืบทอดตำแหน่งผู้นำเผ่าอาสูรยุง นางได้เอาชนะภัยพิบัติแล้วมาที่ราชสำนักเพื่อเข้ารับการทดสอบ นอกจากเรื่องราวของเหมยกงจือ ถังซานยังได้บอกถึงความสามารถของเขาเกือบทั้งหมด รวมถึงภัยพิบัติที่เขาต้องเผชิญ ซึ่งสิ่งที่เขาบอกกับราชาสูรยุงนั้น ก็เหมือนกับตอนที่บอกกับจักรพรรดิอาสูรเพชรขาว และยังบอกอีกว่าเขาได้รับการสืบทอดมรดกจากเทพสมุทร เสี่ยวเหอฟังอย่างตั้งใจ อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้นจนตัวสั่น เมื่อได้ยินถึงสิ่งที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทดสอบของเหมยกงจือ นางเอาชนะราชาสูรหงเพลิงอมตะ และยังได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิอาสูร6คน สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก ทำให้ทัศนคติที่มีต่อถังซานเริ่มเปลี่ยนไป แม้ว่าตัวเขาเองจะเก่งเรื่องการวางกลยุทธ์ แต่ทุกอย่างที่ถังซานทำจนช่วยให้เหมยกงจือผ่านการทดสอบ ล้วนอยู่เหนือสิ่งที่เขาคาดคิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งถังซานได้ดึงดูดภัยพิบัติระดับ9สวรรค์10ปัตตภีออกมา เพื่อบีบบังคับให้จักรพรรดิ15 คนต้องออกมาช่วยกันแบกรับพลังความทุกข์ยาก อีกทั้งยังทำให้จักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์เสียหายเป็นอย่างหนัก แต่ถังซานก็รอดชีวิตและเอาชนะภัยพิบัติได้สำเร็จ ชายหนุ่มที่ตรงหน้าในเวลานี้เก่งกว่าเขามาก และยังกล้าหาญมากอีกด้วย แม้ต้องไปเผชิญหน้ากับจักรพรรดิมากมาย ก็สามารถจัดการได้อย่างสงบ ระยะเวลาไม่ถึง1 ปี หลังจากที่เขาเสียชีวิตลงไป เหมยกงจือก็ได้เอาชนะภัยพิบัติ จนตอนนี้มาอยู่ระดับราชาสูรผู้ยิ่งใหญ่ นี่เป็นความก้าวหน้าที่เร็วมาก นับภาษาอะไรกับเผ่าอาสูรยุง แม้แต่เผ่าอาสูรทั้งหมดก็ไม่เคยมีใครทำได้แบบนี้มาก่อน ทั้งหมดมันดูน่าเหลือเชื่อมาก แต่ข้อเท็จจริงก็ปรากฏอยู่ตรงหน้า และแม้แต่จักรพรรดิอาสูรเพชรขาว ก็ยังได้ลงเรือลำเดียวกับถังซาน ทำให้สถานการณ์ของเผ่าอาสูรยุงในตอนนี้สามารถพูดได้ว่ามีความเสถียรอย่างที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน อย่างน้อยที่สุดจักรพรรดิอาสูรเพชรขาว และจักรพรรดิอาสูรของคิตันยอมให้การสนับสนุน ด้วยความช่วยเหลือจากจักรพรรดิทั้งสอง อีกทั้งยังมีถังซานคอยดูแล เรียกได้ว่าเมืองเคอรี่นั้นแข็งแกร่งมาก สิ่งที่เหมยกงจือต้องทำต่อไปคือ เติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง แล้วกลายเป็นจักรพรรดิอาสูรนิยมคนต่อไป เมื่อถึงตอนนั้นนางจึงจะมีสิทธิ์พูดในราชสำนักได้อย่างแท้จริง หลังจากได้ฟังคำอธิบายอย่างละเอียด เสี่ยวเหอก็ถอนหายใจ แล้วมองมาที่ถังซานพร้อมยกนิ้วโป้งให้ ก่อนจะเอ่ยว่า นายแง่สติปัญญาข้าสู้เจ้าไม่ได้จริงๆ เดิมทีข้าคิดว่า หลังจากที่ข้าฟื้นคืนชีพกลับมา ก็จะให้คำแนะนำกับเจ้า แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะไม่จำเป็น ถังซานส่ายหัวพร้อมบอกว่า ข้าเองก็วางแผนผิดพลาดได้เหมือนกัน จนทำให้มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในเมืองมนุษย์ถูกสังหารข้าไม่ใช่อสูรจึงคาดเดาความคิดของอสูรที่มีต่อมนุษย์ผิดไป จนนำไปสู่โศกนาฏกรรมในครั้งนี้ เดิมทีข้าคิดว่าขอเพียงช่วยเหมือนกงจือให้ผ่านการทดสอบ สร้างปัญหาให้กับราชสำนัก และทำให้เผ่าอสูรจิ้งจอกสวรรค์อ่อนแอลง เมืองเคอหลีก็น่าจะมีความเสถียรมากขึ้น แล้วจึงจะควบคุมการเติบโตของเมืองมนุษย์ แต่ท้ายที่สุดข้าก็คิดผิด หากในเวลานั้นมีท่านอยู่ด้วย คงได้ช่วยการเสนอเหตุผลและเปลี่ยนความคิดเห็นกันย่อมหลีกเลี่ยงโศกนาฏกรรมนี้ไม่ให้เกิดขึ้นได้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเล่มที่ 13 ตอนนี้นิยายก็ได้ผ่านมาครึ่งทางแล้ว จากทั้งหมด 26 เล่ม หลังจากนี้จะเป็นเรื่องราวการต่อสู้ของมนุษย์กับเผ่าอาสูรและเผ่าภูตย่อมสนุกและเข้มข้นอย่างแน่นอน เล่มที่ 14 คาดว่าจะมาประมาณวันที่ 27-29 พฤษภาคมนี้ รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ ท่านสามารถกดรับชมผู้ที่ดื่มดีเห็นผลได้จากท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เพื่อประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพ
ครับสวัสดีครับ ผม นาย พ่อบุญศิริศิริบูลแต่ก่อนบ่ท่านได้กิน ชาพระจันทร์ยิ้มเดิมก็มี โรคความดัน เบาหวานบ่มีหรอกโรคความดันไขมันในเลือดสูง ความดันก็สูงคอเลสเตอรอลก็หลายก็สูงหลังจากที่กินแล้วก็ไปตามหมอนัดหมอโรงพยาบาลประจำอำเภอ เพิ่นนัดไปตรวจเพิ่นก็บอกว่า ความดันของพ่อลดลง เป็นปกติจากเดิมหมอเพิ่นก็ถามว่าไปกินหยังมาก็บอกเพิ่นว่าบ่ได้กินหยังแล้วกินแต่ชาพระจันทร์ยิ้มนี่ล่ะ กินก็กินย่ำเช้าย่ำแลง จาก ก็เป็นปกติหมอเพิ่นก็แจ้งอย่างนั้นว่าเป็นปกติ ตอนนี้ก็ยังดื่มอยู่ดื่มมาตลอด ดื่มกินมาตลอดกินย่ำเช้าย่ำแลงเมื่อหลายแล้วกินเมื่อหลายแล้วก็เลยบ่กล้าป๋าบ่อยถิ่ม กลับมากินมาตลอด ใน ที่ผมกินนี่ กินชาพระจันทร์ยิ้มก็เพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยผมสิเป็นคนเว้าพื้นบ้านเฮาว่าเป็นปกติแล้วผมสิเป็นคน กินเหล้าที่นี่ กินซ่าพระอาจารย์ยิ้ม ไปแล้วย่ำเช้าย่ำแลงหลัง ตื่นขึ้นมาย่ำเช้าหูสึกว่าระบบขับถ่ายหรือว่าเหี่ยวออกนี่มันสิ ใสมีปกติ เบาตนเบาโต เป็นปกติหมดทุกอย่าง หลังจาก นี่ละได้ดื่มซ่าพระอาจารย์ยิ้มนี่ละ ก็สั่งมาตลอด ครับขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ